ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมชวนนท์นะครับผมก็มายืนอยู่บริเวณส่วนกลางนะครับของบ้านหมู่บ้านนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวฟิตเนสกับสระว่ายน้ำเอ้ยไม่ใช่นะครับมารีวิวบ้านเหมือนเดิมนี่แหละครับแต่ว่าบ้านหลังนี้นะฮะจะตำแหน่งนะครับของเขาก็จะอยู่ติดกับ ตรงข้ามกับสระว่ายน้ำสิตรงข้ามกับสระว่ายน้ำแล้วก็จุดนี้เป็นฟิตเนสนะครับโครงการนี้มีชื่อว่า The Plant รังสิตคลองสี่วงแหวนนะครับซึ่งก็จะอยู่ ถนนเลียบคลองสี่ซึ่งเข้ามาจากรังสิตนครนายกไม่ถึงกิโลเลยนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเข้ามาตื้นๆเลยใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนนะครับสวนกุหลาบนะฮะ หมู่บ้านนี้อายุค่อนข้างใหม่นะประมาณ 5-6 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จุดนี้จะเป็น ฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำเขาทำใหญ่มากๆเลยนะครับว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริงๆแล้วก็ มีส่วนของสระเด็กเนี่ยเว้าเข้าไปใต้ตัวตึกนะครับซึ่งบางทีเด็กชอบเล่นน้ำตอนกลางวันนะฮะ ก็จะอยู่ในร่มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของผู้ปกครองนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวสระว่ายน้ำนะฮะเราก็จะมารีวิวเนี่ยบ้านหลังนี้เลยนะครับซึ่ง เป็นบ้านที่อยู่โซนต้นโครงการอาจจะไม่ได้อยู่ถนนเมนนะครับเพราะว่า ฝั่งอีกฝั่งด้านหนึ่งของเจ้าฟิตเนสเนี้ยจะเป็นถนนเมนแต่ว่าอยู่ติดนะฮะกับ ส่วนนี้เลยนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นสวนด้วยนะครับซึ่ง บ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน แบบกลางนะครับผมถือว่าเป็นแบบกลางนะฮะเพราะว่าเนื้อที่ของเขาเนี่ย บ้านแฝดอีกแบบนึงเนี่ยจะน้อยกว่านะครับเนื้อที่ใช้สอยหลังนี้ ทำได้ถึง141ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับเราค่อยมาเจาะไล่เรียงกันไปดูเป็นส่วนๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบ ทรง โมเดิร์นเรียบๆนะครับซึ่งก็จะเป็นบ้านที่ มันค่อนข้างที่จะลึกเข้าไปในที่ดินข้างหลังนะครับตัวสิ่งปลูกสร้างเนี่ยกว้างถึง6เมตรเลยนะครับแล้วก็ฝั่งซ้าย เนี่ยกว้าง2เมตรนะครับแล้วฝั่งขวากว้างประมาณ2เมตร60เซนนะครับเพราะฉะนั้นก็รวมกันนะครับที่ดินน่าจะกว้างประมาณ10จุดกว่า 10.5 10.6 นะครับแต่มันลึกเข้าไปข้างหลังเลยทำพื้นที่ใช้สอยได้เยอะเลยนะครับ บ้านแฝดอีกแบบหนึ่งก็จะ เนื้อที่ใช้สอยแค่เพียงประมาณ125ตารางเมตรเท่านั้นเองบ้านแบบนี้จอดรถได้2คันแบบสบายๆนะครับมีประตูรั้วที่เป็นประตู รั้วแบ่งออกเป็น6ท่อนแบบนี้ฝั่งละ3ท่อนพับได้แล้วก็เปิดออกได้กว้างๆแบบนี้ มีประตูเล็ก นะครับให้ออกมา ทางประตูเล็กได้นะครับ ตัวนะฮะ บ้านเลขที่ของเขานะครับ 453/43 นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผมก็จัดการนะครับปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือซึ่งบ้านแฝดมันจะมีส่วนที่เชื่อมต่อเพื่อนบ้านจะเป็นส่วนนี้เขาออกแบบให้เป็นหลังคานะครับที่เชื่อมต่อเพื่อนบ้านแล้วก็มีพื้นที่บริเวณนี้ที่นะครับเลเวลใกล้เคียงกับพื้นที่ภายในสามารถที่จะ กั้นนะครับให้เป็น ต่อเติมให้ตัวห้อง living room เนี่ย มันกว้างออกมาได้อีกนะครับ แล้วก็พื้นที่ทาง ฝั่งขวาของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้เลย ขนาดประมาณ กว้างประมาณ2เมตร60เซนนะครับ แล้วก็ ผนังจุดนี้จะเป็นผนังที่รับแดดตอนบ่าย เพราะว่าทิศนี้เป็นทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางโครงการเขาจัดวาง layout ไว้ได้ดีนะครับ เขาจะเอา ห้องน้ำห้องครัวนะครับ แล้วก็โถงบันไดเอาไว้นะฮะ ก็จะทำให้ มี layer ในการบล็อกแสงนะครับ แล้วก็ทำให้พวกห้องน้ำห้องครัวเนี่ย มีการฆ่าเชื้อแล้วก็ แห้งไวด้วยนะครับนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันก่อนนะครับ พื้นที่หลังบ้านแล้วก็ เทพื้นปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ต่างระดับกัน สามารถเอา โต๊ะปิกนิกนะครับ มานั่งกินหมูกระทะตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นที่นั่งเลย เราทำการ ต่อเติมหลังคาเมทัลชีตนะครับ หลังบ้านโดยที่เรา เลือกที่จะวางช่องแสงไว้ฝั่งด้านนี้นะครับ เป็นช่องแสงขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ2แผ่นเนี่ยให้ พื้นที่ตรงนี้มันไม่มืดนะครับ ให้แสงมันเข้าไปยังห้อง living room ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ รางน้ำนะครับ เราแบ่งเป็น2รางนะครับ รางของหลังคาเดิมเนี่ย เราก็ ให้มันลงไปใต้ดินเลยเหมือนกัน นะฮะ ก็มีการทำท่อน้ำมารับ ทั้ง2จุด3จุดตรงนี้เลยนะครับ เป็นหลังคาภายนอกที่เราทำเป็นเมทัลชีตนะครับ เป็นชีตหนาเลยนะครับ มีฉนวนหนาประมาณ1นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็ มีไฟนะครับ ใช้งานตอนกลางคืนได้ ใช้ตากผ้าตากอะไรต่างๆได้ รวมถึงหลังคาเนี่ยมันจะยื่นไปบังแดดบังฝนให้ตัวปั๊มน้ำกับแท้งน้ำนะครับ จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่ปั๊มน้ำจริงๆมีแต่แท้งน้ำจริงๆปั๊มน้ำเนี่ยมันอยู่ส่วนนี้จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นฝาหมุนได้นะครับของดอสเขาก็คือเก็บแท้งน้ำไว้ข้างบนนี้เลย เพื่อที่อะไรเพื่อที่อันหนึ่งก็คือ ให้เวลาทำงานเนี่ยมันเสียงมันลดลงด้วยนะครับสองก็คือกันแดดกันฝนแต่เรามีหลังคาละอย่างนี้นะครับ ก็ เป็น ปั๊มน้ำแท้งน้ำที่รวบอยู่ในก้อนเดียวได้สวยงามดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้หญ้าเริ่มยาวแล้วครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับการข้อดีของการมาดูบ้านหน้าฝนก็คือถ้าบ้านมันมีรั่วมีซึมเนี่ยนะครับ ก็ดูได้เลยว่ามันจะมีรอยออกมาให้เห็นนะครับ โดยเฉพาะฝ้านะครับ จะเป็น ซึมๆนะ พื้นที่จอดรถได้2คันสบายๆเลยนะครับรถใหญ่รถยาวรถกระบะก็จอดได้นะครับ แล้วก็มีไฟให้ใช้นะครับ ตรงโรงจอดรถด้วยนะฮะ เข้ามาดูกันภายในนะครับ ภายในบ้านชั้นล่างเนี่ยก็จะเดินเข้ามาพบกับพื้นที่ รับแขกก่อนเลยนะครับ ก็จะมี โซฟาจาก Index นะครับ โซฟา 3 ที่นั่ง แล้วก็ผมจัดวางเป็น armchair เท่ๆ เอาไว้ 1 ตัวนะครับ เป็น armchair ไม้ตัดกับสีดำ นะครับ มี เจ้าตัวโต๊ะกลางตรงนี้เป็นไม้ แล้วก็ ตรงเห็นกลมๆสีดำฝาเนี่ยเปิดได้แล้วเก็บของไว้ข้างในได้นะครับ ตัวชั้นวางทีวีนะครับ เป็นแบบกลมๆ เป็นไม้กลมๆ แบบนี้สามารถเลื่อนเปิดปิดได้อิสระเลยนะครับ จะเลื่อนไปได้รอบเลยนะครับเนี่ยเขาจะเป็นรางนะครับ เลื่อนเก็บของได้2ฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็จาก Index เหมือนกันนะครับ พื้นนะฮะ ชั้นล่างเราเปลี่ยนเป็น SPC Click Lock นะครับ เราเลือก จัดการขอบ Interior ให้มันเป็นดูโทนเป็นแบบดูเข้มๆนิดนึงนะฮะ พื้นเป็นพื้นก้างปลาสีค่อนข้างเข้มเลย แล้วก็เราก็จะเอามาผสมกับพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วมีสีดำแซมมากับพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ผ้าม่านเนี่ยนะครับเรา ก็มี detail เช่นเดียวกันนะครับ เราทำผ้าม่านที่ เป็นสีเบจนะครับ สีน้ำตาลอ่อนเป็นสีเบจแล้วก็ trim ด้วย สีดำนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมว่ามันเป็นตัวเชื่อมให้เฟอร์นิเจอร์กับการตกแต่งทั้งหมดเนี่ยมันดูเข้ากันด้วยนะครับ รวมถึงพวก ราวจับบันไดที่เป็นสีดำขอบ หน้าต่างอะไรต่างๆนะครับ พวกหน้าต่างนี่ก็จะมีมุ้งลวดอยู่แล้วนะครับ เป็นรางมุ้งลวดอย่างเงี้ยนะครับให้ นะครับ ใต้บันไดก็เป็นพื้นที่เก็บของที่มีประตูเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นเซ็นเซอร์นะรู้สึกนะครับ เปิดไปปุ๊บเดี๋ยวมันเปิดไฟเองเลยนะ เนี่ยนะฮะเปิดไฟเองเลย เราปู SPC เนี่ยก็ถึงข้างในห้องเก็บของแบบนี้เลยนะครับ ถัดมายังส่วน รับประทานอาหารนะครับ ส่วนรับประทานอาหารส่วนนี้เราก็ สั่งโต๊ะมาจาก Chic Republic นะครับ แล้วก็ตัวเก้าอี้จาก Index นะครับ ก็เลือกที่เก้าอี้ให้มีสีแบบ mood แบบน้ำตาล แจ๊ดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ไฟโคมไฟเนี่ยก็จะเป็นโคมไฟแบบ ทรงเขาเรียกว่าผมเรียกว่าไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ก็จะเป็น โคมไฟ สองก้านที่มัน มีแบบลูกเล็กลูกใหญ่นะไฟแบบสลับกันแบบนี้นะครับ สลับ layer สลับความ ใหญ่กัน แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่มีหลังคาที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถที่จะต่อเติมให้เจ้าตัวห้องรับแขกเนี่ยมันขยายออกไปได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ต่อเติมให้ทางฝั่งนี้ เพราะว่าบางท่านอาจจะอยากจะ ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแบบ outdoor นะ เป็น semi outdoor แบบนี้นั่งดื่มกาแฟตอนเช้าๆได้นะครับ ครับพื้นที่ส่วนถัดมาทาง ขวามือฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของครัวนะครับซึ่งผนังทิศตะวันตกนี้ก็จะทำให้พื้นที่ครัวกับห้องน้ำเนี่ยมันแห้งไวอย่างที่บอกครัวเนี่ยเราทำการออกแบบให้เป็นครัวรูปตัว L นะครับให้กระชับพื้นที่แต่ยังใช้งานได้ดีอยู่ใช้งานได้จริงนะครับมีพื้นที่วางของมีทำปลั๊กไฟเพิ่มเรียบร้อยเลยนะครับงานตัวนี้เป็นงาน built-in เลยนะครับเป็น built-in บานเปิดปิดก็เป็นแบบ soft close ทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะรวมถึงมีลิ้นชักทางฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับอุปกรณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะมีใบรับประกันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย soft close นะครับ แรกกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องดูดควันเตาแก๊สใหม่อย่างที่แจ้งนะครับแล้วก็เป็นเครื่องดูดควันที่เราเจาะออกไปทางด้านหลังนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาทำอาหารเนี่ยควันก็จะออกไปทางฝั่งด้านโน้นนะครับมี ตัว นะครับซิงค์นะครับขนาดกำลังพอเหมาะรวมถึงเจ้าตัวก๊อกน้ำมัลติฟังก์ชันแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับเนี่ย บิดไปปุ๊บมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ มีทั้งหมด4แบบนะครับหมุนได้4แบบ นะครับ เท่ดีเหมือนกันนะครับรวมถึงบริเวณซิงค์น้ำเนี่ยเขาก็จะมี กระจกนะครับเพื่อที่จะเอาแสงกับความร้อนนะของแดดเนี่ยเข้ามาทำให้พื้นที่นี้แห้งไวเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็มีประตูออกหลังบ้านเนี่ยนะครับ เป็นบริเวณ ที่ต่อเติมหลังคาเมทัลชีทเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัว backsplash เราก็เลือกที่เป็น เส้นลายหินนะครับกันกระเด็นที่ เล่นลายแบบฉูดฉาดนิดนึงนะครับสูงขึ้นมา60เซนติเมตรมีที่เก็บของทางฝั่งด้านบนด้วย นะครับรวมถึงตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำชั้นล่างที่หลายๆคนก็ไม่ชอบให้ห้องน้ำมันหันหน้าออกหน้าบ้านเป็นฮวงจุ้ยอะไรแบบนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำที่ ประตูห้องน้ำนี่หันออกหลังบ้านนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ๆนะครับมี เจ้าไฟตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งไฟแล้วก็เป็นเครื่อง ดูดนะครับระบายอากาศด้วยนะครับมีพื้นที่ส่วนอาบน้ำด้วยนะครับเนี่ยก็จะ มีธรณีกั้นไว้สามารถที่จะติดม่านหรือว่าติดเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับอาบน้ำข้างล่างได้เลยนะครับ สุขภัณฑ์ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาดีไซน์ กระเบื้องให้เป็นสีขาวดำตัดกันเพราะฉะนั้นนะมันก็เข้ากับส่วน ประกอบอื่นๆของตัวบ้านนี้นะครับ แอร์ชั้นล่างเป็นแอร์ใหม่ติดใหม่นะครับเป็นแอร์ อินเวอร์เตอร์ 18,000 BTU เลยนะครับ เดินขึ้นบันไดมานะครับเป็นบันไดไม้เป็นบันไดวนด้านซ้ายมือขึ้นมา ก็จะพบว่าตรงนี้จะมีนะครับไฟกิ่งอยู่1อันนะฮะ แล้วก็จะพบ โถงบันได ยาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะแจกเป็นห้องต่างๆ เป็นห้องนอน 3 ห้อง แล้วก็ห้องน้ำ1ห้องตรงกลางนะครับ ที่บอกว่าแบบนี้จะเป็นแบบกลาง เพราะว่าแบบนี้ จะสังเกตว่าห้องเนี่ยมันก็จะไม่ได้เล็กทุกห้องนะฮะ ห้องนี้อาจจะ เล็กกว่าห้องอื่นนิดนึงนะครับ มีนะครับ ผ้าม่านเรียบร้อยทั้งหมดทุกห้องนะครับ แล้วก็มี เจ้าตัว มุ้งลวดนะครับเนี่ยมุ้งลวดนะครับ ด้านหลังบ้านเนี่ยรั้วหลังเนี่ยจะเป็นรั้วโครงการเพราะฉะนั้นเป็นรั้วสูงเลยข้างล่างนี่ก็คือจะ private เลย ชั้น2เนี่ยจะเปิดมาเป็นแบบเนี้ยพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่นะครับ ยัง ไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเป็นทิศใต้ด้วยนะฮะ เนี่ยนะวิวสวยทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านเลย ทิศใต้เพราะฉะนั้นลมเข้าทางฝั่งด้านนี้แหละนะครับ หลังบ้านตอนนี้ผมก็เปิดให้ลมมันโฟลว์เข้ามานะครับ เปิดทางฝั่งด้านนู้นด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับ ห้องนอนเล็กหลังบ้านอีกห้องหนึ่งมันไม่เล็กอะฮะมันใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มีหน้าต่าง2ฝั่งด้วยนะครับ หน้าต่างด้านข้างแล้วก็หน้าต่างด้านหลังนะครับผ้าม่านก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นผ้าม่านแบบ ทูโทนนะครับ ทริม สีเบจตัดดำแบบนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ยยาวใช้ได้เลยวางเตียง5ฟุตได้นะ แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ ตรงนี้ก็มีแอร์ไว้ให้1เครื่องด้วยนะครับ เป็นแอร์เดิมของบ้านแต่ว่าอายุยังไม่เยอะนะ ใช้งานประมาณสัก 4-5 ปี แต่ว่า test แล้วนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับของ Mitsubishi นะครับ แล้วก็ พื้นด้านบนนี้เป็นพื้นลามิเนตเดิมนะครับ ซึ่งดูแล้ว สภาพยังดีมากๆเลย ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ ลาย พื้นก้างปลาข้างล่างเป็น SPC ให้มันเข้ากันนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ซึ่งตรงกลางนี่จะมี ห้องน้ำเพื่อที่จะให้ห้องเล็ก2ห้องเข้าได้ ห้องน้ำห้องนี้จะมีบานกระทุ้งเพื่อระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีส่วนของ เครื่อง ทำน้ำอุ่นด้วยอาบน้ำเนี่ยก็อุ่นสบายนะครับ มีจัดวางเจ้าตัวกระจกบานใหญ่แล้วก็นะครับอ่างล้างมือมีที่เก็บของด้านล่างนะครับ สุขภัณฑ์อยู่ตรงกลาง มีธรณีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะกั้นกระจกหรือผ้าม่านนะครับ ได้เลยเวลาอาบน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำกระเด็นออกมานะก็นี่นะครับก็ห้องนอนใหญ่เราก็ ใหญ่เลยนะครับ ห้องนอนใหญ่นี่ก็คือกินพื้นที่ ประมาณครึ่งหนึ่งของชั้น2เลย เพราะฉะนั้นก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ติดแอร์นะครับ เป็นมิตซูบิชินะครับนะฮะมิสเตอร์สลิมนะครับ เย็นสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ เราจัดวาง เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นสีไม้กับสีดำนะครับ ให้เข้ากับส่วนอื่นๆของตัวบ้านนะครับ หัวเตียงจะเป็นช่องเปิด2ช่อง ซึ่งก็จะเป็น หน้าต่าง บานสวิงออกไป เราติดตั้งเป็นตัวมูลี่ไม้นะครับใช้เป็นมูลี่ไม้ไม่ได้ใช้เป็นมูลี่อลูมิเนียมนะฮะ มี ที่วางมือถือนะครับสองฝั่งเลยเป็นลิ้นชักเล็กๆสองฝั่งเก็บของด้านล่างได้ด้านบนได้นะครับ แล้วก็หัวเตียงก็มีที่ วางของอะไรพอสมควรเลยนะครับ เป็นเตียง6ฟุตเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าแบบ4บานเปิดมีลิ้นชักนะครับ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง ประจำการทางจุดนี้ นะครับ เราลองเปิดดูในตู้หน่อยนะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ราวแขวน2ชั้นแบบนี้นะครับ ราวแขวน2ชั้น มีกระจกไว้ให้นะฮะกระจกนี้เยอะเลยนะครับ มีกระจกตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะฮะแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวเนี่ยมองเห็น ตัวเองได้เต็มตัวนะครับ ลองมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นราวแขวนอันเดียวสำหรับเสื้อผ้าที่มันยาวๆนะครับ ยาวๆก็แขวนฝั่งขวานี้ได้เลย มีลิ้นชัก2อันนะครับทางฝั่งด้านนี้เป็นลิ้นชัก2อัน นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับข้างๆ โต๊ะเครื่องแป้งนี่ก็จะเป็น หน้าต่าง ซึ่งหน้าต่างนี่ก็จะ ทำให้เราเวลาเราแต่งหน้าอะไรเนี่ยมันสวยนะครับได้รับแสงธรรมชาตินะครับ ผู้หญิงอ่ะก็จะต้องการแสงนะครับในการ แต่งหน้า นะครับ แต่งตัวนิดนึงนะครับเนี่ยครับ นอกจากหน้าต่างเราก็จะมีประตูนะครับ ที่ออกระเบียงประตูบานใหญ่เลยนะครับ ซึ่ง ก็แน่นอนนะฮะก็จะเป็น วิวที่เป็น สระว่ายน้ำนะครับโอ้โหเป็นวิวน้ำสวยเลยนะครับ นะแล้วก็ทางฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นสวน ตรงนี้ก็จะมีซอยออกไปเลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นถนนเมนละนะครับ เป็น ส่วนที่เป็นต้นโครงการเลยนะครับ ต้นโครงการเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านของเรา ข้อดีก็คือหน้าบ้านของเรามันไม่ได้จ้าเอกับบ้านไหนนะครับ ก็จะเป็นวิวที่เราสามารถทอดสายตาไปได้ยาวๆ ข้ามน้ำข้ามอะไรไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมองไปเห็นเป็นพื้นที่สีเขียว ผมก็จะชอบมาจอดต้นไม้เวลามาคุมช่างแล้วก็มาจอดรถตรงนี้ก็ร่มดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่เนี่ยครับ ทางขึ้นทางจอดรถของบ้านเรานั่นเองนะก็นะครับ มันดีเทลมันเยอะนิดนึงนะครับ โดยสรุปนะครับบ้าน ในหมู่บ้าน The Plant เขาชื่อ The Plant รังสิตคลองสี่วงแหวนนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านที่เข้ามาตื้นมากๆเลยนะครับ ผมว่าประมาณสัก 400-500 เมตรจะเจอหมู่บ้านละทางซ้ายมือนะครับ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกขาออกนะครับ ก็คือขาออกก็คือมุ่งหน้านครนายกถ้ามาจากฟิวเจอร์ก็จะผ่านคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4ปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ตรงนี้ใกล้ตลาดด้วยใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบด้วยนะครับ แล้วก็สามารถทะลุออกได้หลายเส้นทางด้วยกันนะครับ ตกแต่งภายในมีเฟอร์นิเจอร์นะครับรีโนเวททุกส่วนเลยพร้อมขายแล้วนะครับนะฮะก็ ยังไงติดต่อได้นะครับ ได้หลายช่องทางเลยจริงๆผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่เปลี่ยนเมื่อวานเลยนะครับ แต่ว่าเบอร์เก่าก็ยังคงใช้อยู่ ก็สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าจำเบอร์ได้ก็อาจจะมาบอกเบอร์ใหม่นะฮะก็เบอร์ผมนะครับ 080-568-6767 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ 080-568-6767 นะครับ หรือ Line ก็ได้นะครับ Line ID ก็คือชวนนท์เลย CHAWANON นะครับ Line ID CHAWANON นะครับ ก็ยังไงฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งทุกๆช่องทางของผมทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Review หลังต่อไปจะพาไปชมหลังไหนก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ